สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะมาปลูกสตรอเบอรี่นะคะ โดยใช้โขดหรือว่าเป็นโคนของสตรอเบอรี่ต้นที่มุมเกษตรปลูกเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ดูแลนะ พอดีไม่ได้ดูแลรดน้ำนะคะ เขาก็เลยเหมือนจะรอดไม่รอดนะคะ ก็คือเขาไม่สมบูรณ์นะคะ ทีนี้มุมเกษตรก็อยากจะทดลองนะคะ ว่าถ้าเราเอาตอหรือว่าเอาโขดของเขาเนี่ยมาปลูกดูแลอย่างดีเขาจะรอดไหมนะคะ ทีนี้มุมเกษตรก็เอาเขามาจากถุงปลูกเดิมนะคะ กระถางเดิมเอาดินออกหมด แล้วก็รากของเขาอะไรก็ไปหมดนะคะ รากแก้วอะไรเอ่ยเขาไปหมดแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือใบไม่กี่ใบนะคะ ส่วนโขดนี้เนี่ยก็เหลือยอดนิดนึงแบบนี้นะคะ ยังไม่ตายเนาะ ฝั่งนี้ก็แห้งไปแล้วนะ แต่ว่ามุมเกษตรจะทดลองนะคะว่า ถ้าเราใช้ต้นแบบนี้ปลูกเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะคะ ปกติเขาจะใช้เป็นไหลสตรอเบอรี่นะคะ เขาจะปลูกแบบนั้นนะคะ ทีนี้เรามาทดลองกันนะคะ มุมเกษตรก็จะใส่เป็นดินปลูกธรรมดานะคะ แล้วก็จะปลูกเขาชำไว้เหมือนกับไม้ทั่วๆไปเลยนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะรอดไหม มุมเกษตรก็อยากรู้นะคะ อยากรู้เหมือนกัน ที่จริงตั้งใจว่าจะทำหลายวันแล้วแหละ แต่ว่าไม่มีโอกาสสักทีหนึ่งนะคะ วันนี้รู้สึกง่วงนอนนะคะ บ่ายๆก็เลยออกมาหาอะไรทำนะคะ แล้วก็มาเจอกับตอสตรอเบอรี่เก่านะคะ มุมเกษตรก็ตั้งใจว่า จะทดลองมาทำดูแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เราจะได้ติดตามพัฒนาการของเขาไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รอดเนี่ยก็คือคลิปก็จะจบเฉพาะแค่นี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขารอดเนี่ยมุมเกษตรก็จะถ่ายมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้กินสตรอเบอรี่ไหม โดยที่ใช้ต้นที่เขาแก่แล้วนะคะ เป็นโขดเก่าของสตรอเบอรี่ที่มุมเกษตรซื้อมาปลูกเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่3แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังอยู่นะคะ เขาก็ยังไม่ตายนะคะ มุมเกษตรก็จะทดลองเอาเขามาดูแลนะคะ ว่าเขาจะรอดไหมนะคะ มุมเกษตรก็ปลูกเหมือนปลูกไม้ทั่วๆไปนะคะ โดยการที่ เอาเขา ออกมาเช็คระบบรากนะ ระบบรากของเขาก็คือไปหมดละ มุมเกษตรก็เช็ดให้ทำความสะอาดแล้วก็ดูแล้วก็ไม่มีรอยเน่าอะไรแล้วนะคะ มุมเกษตรก็จะเอามาปลูกแล้วก็ทีนี้ พอปลูกเสร็จเนี่ยมุมเกษตรก็เอาเขามาวางไว้เพื่อที่จะให้เขาดูดน้ำนะคะ ให้เขาดูดน้ำความชื้นทั่วแล้วมุมเกษตรก็จะเอาเขามาวางไว้นะคะ เดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาดูดน้ำจนชื้นก่อน แล้วเราจะเอาเขาไปวางไว้ในร่มก่อนเนาะ วางไว้สัก 2-3 วันให้เขาปรับตัว แล้วเราค่อยขยับออกแดดนะคะ หรือว่าสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ และตอนนี้ความชื้นเขาก็ซึมมาทั่วหน้าดินแล้วนะคะ เมื่อเขาซึมมาทั่วหน้าดินแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเขาชื้นทั่วแล้วนะคะ เพื่อนๆแช่ไว้แบบนี้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ถ้าจะแช่ไว้สัก 10-15 นาทีก็ได้นะ ถ้าเรามีเวลานะคะ พอแช่ให้ดินเขาชื้นมาจนถึงหน้าดินแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็เอาเขาไปวางไว้นะคะ แบบนี้พูดถึงว่ารอดไหมก็น่าจะรอดแน่นอนนะคะ แต่ว่า เราก็มาลุ้นผลกันว่าเขาจะสวยงามไหม เจริญเติบโตดีไหม แล้วก็เขาจะให้ดอกให้ผลไหมนะคะ แล้วถ้าเขาให้ดอกให้ผลเนี่ย เราก็จะมาลุ้นดูว่าจะได้กินกี่ลูกนะคะสำหรับปีนี้เนาะ ปีที่แล้วกับปีก่อนเนี่ยก็ได้กินเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพอผ่านช่วงฤดูหนาวนะคะ มุมเกษตรก็ไม่ได้ดูแลเขาต่อนะคะ ทำให้ต้นของเขาโทรมแล้วก็เกือบจะไม่รอดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ดูแลเนี่ย อีกสักพักหนึ่งเขาก็คงจะตายนะคะ แต่ว่าวันนี้โอกาสดีเนาะ มุมเกษตรก็เอาเขามาดูแลนะคะ เราก็มาลุ้นกันต่อนะคะว่าเขาจะออกมายังไงนะคะ ผลจะออกมาแบบไหนนะคะ จะรอดหรือไม่รอดนะคะ ถ้ารอดแล้วเขาจะสวยงามเจริญเติบโตให้ดอกให้ผลได้ไหมนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาลุ้นไปพร้อมๆกับมุมเกษตรนะคะ ก็เป็นการทดลองครั้งแรกเหมือนกันเนาะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนสำหรับคลิปทดลองปลูกสตรอเบอรี่โดยใช้โขดเก่านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ